สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆ ตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ก็จะมาชวนเพื่อนๆ ทำแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูค่ะ แซ่บๆ นัวๆ น้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูค่ะ หน่อไม้ต้มแล้วค่ะ ต้มสุกแล้ว ใส่น้ำยานาง แกงแบบอีสานบ้านเฮาค่ะ พอดีมีบวบอยู่หน่วยหนึ่ง ใส่บวบลงไปนำค่ะ ตะไคร้ทุบค่ะ จะได้หอมๆ ค่ะ ตะไคร้ทุบ จากนั้นก็เปิดแก๊สค่ะ รอให้หม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดแล้วจ้า ปุดๆๆๆ เลยจ้ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดหูหนูจ้า แกงต่อให้เห็ดสุกค่ะ เห็ดสุกแล้วเดี๋ยวเฮาจั่งมาปรุงรสกันเด้อจ้า ใส่เห็ดลงไปแล้วก็ใส่ลูกโดดค่ะ ผู้ใดอยากตำเอาก็ได้ค่ะ ตำก็ได้ จะใส่เป็นลูกโดด กินแกล้มก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็จะใส่เป็นลูกโดด ลูกชายจะได้กินนำเนาะค่ะ จะได้บ่เผ็ดค่ะ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกค่ะ ป๊าดโธ่พี่น้อง เต็มหม้อเลย โพดโพแท้ ต่อไปก็ปรุงรสค่ะ ใส่ชูรสค่ะพี่น้อง ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้าค่ะ นัวๆ ใส่น้ำปลา โอ้ย หอมค่ะ หอม หอมมากๆ กลิ่นหอมหลายค่ะ โอ้ย หอมหอม ต่อไปเราก็จะใส่ชะอมลงไป ชิมรสตามความชอบ แซ่บคักค่ะ แซ่บนัวค่ะ ป๊าด พี่น้อง แซ่บนัวหลาย หอมพร้อม สุดท้ายค่ะ ผักอีตู่ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู แซ่บๆ นัวๆ จ้า มาตักไปกินเด้อค่ะ แซ่บหลายค่ะ นัวพร้อมค่ะ เนี่ยค่ะ ตักเสิร์ฟไปกินได้เลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ